คุณค่าอยู่ยัง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้พบกับชมพู่พัชชานะคะในรายการชาญชราค่ะรายการที่จะพาคุณผู้ชมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุด้วยความรู้และปัญญานะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเรื่องของการศึกษาสำคัญมากจริงๆค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเรามีการสอนเด็กๆที่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆต้องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะคือช่วงเด็กเนี่ยแหละถ้าหากว่าเราให้การศึกษาที่ดีเนี่ยเด็กเหล่านี้เขาก็จะเติบโตเป็นคนที่มีคุณภาพแต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าณตอนนี้เด็กไทยมีปัญหาเรื่องของการพูดการอ่านการเขียนแม้กระทั่งเป็นภาษาไทยภาษาบ้านเราเนี่ยแหละค่ะพอไปดูจำนวนตัวเลขโอ้โหต้องบอกว่าเยอะเหลือเกินค่ะคุณผู้ชมที่เขาไม่สามารถสื่อสารได้ทีนี้ต้องบอกว่าองค์กรภาครัฐนะคะก็ลงพื้นที่ค่ะไปดูว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องแก้ไขอย่างไรหนึ่งองค์กรที่ตอนนี้มีบทบาทสำคัญก็คือสภากาชาดไทยค่ะหลายท่านอาจจะมีความสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วสภากาชาดไทยมาเกี่ยวข้องอะไรกับการศึกษาของเด็กๆฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับหนึ่งท่านที่จะมาหาคำตอบให้กับเรานะคะต้อนรับคุณกฤษดาบุญราชผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกฤษดาคะจริงๆถามก่อนเลยนะคะหลายท่านสงสัยอยู่แล้วสภากาชาดไทยอย่างหลายท่านได้ยินมาว่าเกี่ยวกับบริจาคโลหิตเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพทำไมทำไมสภากาชาดไทยกลายมาเป็นการส่งเสริมเรื่องของการศึกษาล่ะคะ
อ๋อ ในเรื่องส่งเสริมเรื่องการศึกษาหรือการแก้ไขปัญหาการเรียนการสอนภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สภากาชาดไทยไม่ได้ทำเกินอำนาจหน้าที่หรือเกินบทบาทนะครับ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยสภากาตามกฎหมายจัดตั้งสภากาชาดไทยเนี่ย
ค่ะ
กฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าให้สภากาชาดไทยเนี่ยมีภารกิจหรือมีหน้าที่สำคัญอยู่สี่ประการ
ค่ะ
ประการที่หนึ่งคือการแพทย์และพยาบาลนะครับ
อืม
ประการที่สองเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วคือ
ค่ะ
การบริการโลหิตแห่งชาติและการรับบริจาคอวัยวะ
ค่ะ อืม
นะครับ ภารกิจที่สามคือการ ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยเหมือนที่ว่าเวลาน้ำท่วมไฟไหม้กาชาดจะลงไป
อืม ค่ะ
และภารกิจที่สี่ซึ่งคนไม่ค่อยได้รับรู้รับทราบกันคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต ดังนั้นการที่สภากาชาดไทยเข้ามามีบทบาทในการช่วยเหลือพัฒนาเด็กนักเรียนในเรื่องการ
อืม
พูดอ่านเขียนภาษาไทยนั้น
ค่ะ
ถือเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับเป็นภารกิจประการสำคัญของสภากาชาดไทยเช่นเดียวกันครับ
อืม อ่าทีนี้เราทราบแล้วว่าจริงๆเนี่ยสภากาชาดไทยไม่ได้มีหน้าที่หลักเกี่ยวกับบริการโลหิตอย่างเดียวสี่ภารกิจหลักการศึกษาเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการพัฒนาคนด้วยคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆพอบอกว่าสภากาชาดไทยมีเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตเลยเกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาโครงการนี้ค่ะคือการสร้างการเรียนรู้อ่านเขียนให้น้องที่มาที่ไป
คุณภาพ คุณคุณภาพชีวิต
เกิดจากอะไรบ้างอะคะ
ก็เกิดจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ทางราชการก็ขอความร่วมมือเนี่ยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยทำงานอยู่กับบ้านบ้าง
ค่ะ อืม
แล้วก็มากระทบถึงเรื่องสถาบันการศึกษาของโรงเรียนนะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ยหยุด เรียนหยุดมาเรียนหนังสือกันที่โรงเรียน
ค่ะ
ให้เรียนอยู่กับบ้านนะครับเรื่องนี้มันมีผลกระทบ
อืม
ถึงการเรียนการสอนภาษาไทยโดยเฉพาะเด็กๆชั้นป
ค่ะ
หนึ่ง ถึงป หก
อืม
ในการประชุมกรรมการสภากาชาดไทยเนี่ย
ค่ะ
ได้มีพระราชปรารภในที่ประชุมว่า
ค่ะ
จากการเสด็จไปทรงงานในพื้นที่ชนบทเนี่ย พบว่าการหยุดการเรียนการสอนเนี่ยมันมีผลกระทบในเรื่องการเรียนภาษาไทยด้วย
อืม อืม ค่ะ
ทรงรับสั่งว่าถ้าเด็กเราเนี่ยไม่รู้หรือไม่เข้าใจภาษาไทยซะแล้วเนี่ยจะไปเรียนวิชาอื่นได้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาอุปสรรคมากยิ่งขึ้น
อืม
แต่ที่สำคัญที่สุดทรงรับสั่งว่าเมื่อเขาไม่รู้ไม่เข้าใจภาษาไทยเนี่ยการใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับบ้านเนี่ยก็จะมีความยากลำบาก
ค่ะ
เช่นถ้าเกิดเขาต้องช่วยปู่ย่าตายายที่เป็นคนสูงอายุเนี่ย
ค่ะ
อ่านสลากยาหรือต้องรับประทานยาที่คุณหมอให้มาเนี่ย
อืม
ว่ายาเนี่ยต้องรับประทานก่อนอาหารหรือหลังอาหาร
ค่ะ
ถ้าเด็กอ่านไม่ออกนะครับไม่เข้าใจเนี่ย
อืม
มันก็จะมีปัญหาในการเอ่อให้
ให้กินยาผิดแล้ว
ครับอันนี้ก็เป็นที่มาแล้วก็ทรงรับสั่งว่าดังนั้นจึงขอให้สภากาชาดไทยเนี่ยไปปรึกษาหารือ
อืม ค่ะ
หาวิธีการช่วยเหลือ โรงเรียนหรือกระทรวงศึกษาธิการหรือโรงเรียนตชดเนี่ย ไปติวหรือไปสอนเสริมเวลาเด็กมีเวลาว่างเนี่ยให้เขาพอ อ่านเขียนภาษาไทยได้เพื่อเขาจะได้ไปต่อยอดในการเรียนวิชาอื่นๆนี่จึงเป็นที่มาของโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทยของสภากาชาดไทยครับ
ค่ะ อืม ค่ะท่านกฤษดาคะทีนี้ต้องบอกว่าเรื่องของปัญหาเรื่องของการพูดอ่านเขียนเด็กไทยจริงๆแล้วมีปัญหาเยอะมากสำหรับการไปลงพื้นที่ที่บอกว่าเกิดโครงการนี้เนี่ยไปเจออะไรมาบ้างคะ
ในการที่จะสำรวจว่าเด็กที่ไหน มีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็ทางสภากาชาดไทยเนี่ยก็ทำหนังสือขอความร่วมมือท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด
ค่ะ
ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด
อืม
ขอให้นายกเหล่ากาชาดจังหวัดเนี่ยได้พูดคุยกับ หัวหน้าหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่
ค่ะ
เรียกว่าหัวหน้า เรียกว่าศึกษาธิการจังหวัดหรือผู้อำนวยการโรงเรียนต่างๆ
ค่ะ อืม
หรือผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานจังหวัดเนี่ยสอบถามเขาว่านักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ในแต่ละจังหวัดเนี่ยมีจำนวนนักเรียนเท่าไหร่และในจำนวนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก เนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่ผ่านการประเมินผลของโรงเรียนเองนะในการเรียนการภาษาไทยเนี่ยมีกี่คน ก็ทั้งทั่วประเทศเนี่ยเรามีนักเรียนอยู่ประมาณ
อืม
สองล้านกว่าเกือบสามล้านคนนะครับป หนึ่ง ถึงป
ค่ะ
หก นะครับ
อืม
มีจำนวนนักเรียนที่ไม่ผ่านการทดสอบภาษาไทยของกระทรวงศึกษาเองเนี่ย จำนวนมากทีเดียวครับหลายเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ โอ้โฮ
เราก็เอาจำนวนนั้นนะมาเป็นเป้าหมายในแต่ละจังหวัด ขอให้ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ขอให้สำนักงาน ยุวกาชาดและอาสาสมัครสภากาชาดไทยเนี่ยช่วยกันรณรงค์หาอาสาสมัครที่เป็นคุณครูเก่าหรือคุณครูเกษียณแล้วหรือคนที่ไม่ใช่เป็นคุณครู
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามีเวลาว่างอยากจะไปสอนติวภาษาไทยเนี่ย ก็ขอให้สมัครมาที่สภากาชาดไทย ในขณะที่เรากำลังรณรงค์หาอาสาสมัครอยู่นั้น
อืม ค่ะ
ทางสภากาชาดไทยเนี่ยก็มีคณะทำงานด้านวิชาการเนี่ยนะครับ ไปช่วยกันทำซึ่งคณะทำงานด้านวิชาการเนี่ยก็มีทั้งจากกระทรวงศึกษาเอง
ค่ะ
มีจาก คณะศึกษาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็เครือข่ายองค์กรด้านการศึกษาท่านได้ขอให้คนพวกนี้มาช่วยกันช่วยกันทำอะไร
อืม
ช่วยกันหาหลักสูตรหรือคู่มือ
ค่ะ
การสอนภาษาไทย หลักสูตรหรือคู่มือการสอนภาษาไทยเนี่ยเราแบ่งออกเป็นสามชุด
ค่ะ
นะครับชุดที่หนึ่งเป็นเป็นหลักสูตรหรือคู่มือสอนภาษาไทยกับนักเรียนพื้นราบทั่วไปนะคนทั่วไป
อืม
อีกชุดหนึ่งสำหรับสอนให้กับลูกหลานกลุ่มชาติพันธุ์
ค่ะ
ตามขอบตามแนวชายแดน
อืม
แล้วก็หลักสูตรที่สามหรือคู่มือที่สามเนี่ยใช้สำหรับสอนให้กับลูกหลานของคนในจังหวัด
ค่ะ
ชายแดนภาคใต้นะครับเป็นสามคู่มือ
ค่ะ โอ้โฮ
ทั้งสามคู่มือเนี่ยได้เน้นย้ำว่า คนที่เป็นอาสาสมัครเมื่อกี้บอกแล้วมีทั้งครู
ค่ะ
และไม่ใช่คุณครู คู่มือนี้มีคุณลักษณะพิเศษคือใครก็ได้ที่ไม่ได้เป็นครูนะเมื่ออ่าน คู่มือนี้นะครับ
ค่ะ
พอทำความเข้าใจเสร็จก็ไปทำการสอนได้เป็นการสอนเสริม แต่ว่าก่อนจะออกไปสอนเสริมเนี่ยสภากาชาดไทยก็จะมีวิทยากรเรียกว่าครูกรอเนี่ยเราก็จะไปอบรมอาสาสมัครของท่านนายกเหล่ากาชาดเองของสำนักงานยุวอาสายุวกาชาดและอาสาสมัครสภากาชาดไทยเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้มีอยู่ สี่พัน กว่าคนแล้ว
อื
กระจายกันลงไปสอนแต่อย่างไรก็ตามครับมีบางจังหวัดท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกับหัวหน้าส่วนการศึกษาในจังหวัดนะตกลงกันเองไม่เอาคู่มือหรือหลักสูตรของที่ทางสภากาชาดไทยทำเขาอาจจะตกลงกันเองในในพื้นที่เช่นบางจังหวัดเนี่ยมีจำนวนนักเรียนน้อยที่ที่ยังไม่ผ่านการเรียนการสอนภาษาไทยเขาอาจจะจัด
ม ค่ะ ค่ะ
เวลาไปสอนเสริมกันเองอันนี้ก็มีอยู่ ที่ผ่านมาเนี่ยมีโรงมีจังหวัดที่เริ่มดำเนินการแล้วจำนวนห้าสิบสองจังหวัด
อืม ค่ะ อืม
ตั้งแต่ปีหกสาม หกสี่ หกห้าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยผมได้พูดคุยกับท่านนายกเหล่ากาชาดขอเพิ่มให้ครบทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด
โอ้โฮ
เราจะขับเคลื่อนกันไปพร้อมกันเลย
โอ
ในปี สอง้พันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยครับ
ฟังแบบนี้แล้วตอนแรกนึกว่ามีแค่ไม่กี่จังหวัด แต่ตอนนี้ต้องบอกว่า เจ็ดสิบหก จังหวัดที่เราต้องการครูอาสามาสอนเด็กๆเหล่านี้
ครับ
แล้วทีนี้คำถามต่อไปเลยค่ะ แล้วเราจะหาครูยังไงให้ครบ เจ็ดสิบหก จังหวัดแบบนี้ล่ะคะ
วิธีการหาคุณครูเนี่ยขณะนี้เราให้ท่านนายกเหล่ากาชาดเนี่ย
ค่ะ
ได้ประชุมกรรมการกาชาดจังหวัดแล้วก็ขอความร่วมมือกระจายข่าวออกไปผ่านท่านนายอำเภอ ผ่านหน่วยงานต่างๆขณะเดียวกันทางสภากาชาดไทยแล้วเนี่ยเราเปิดช่องทางในการสมัครมี application form เหมือนกันเปิดเข้าไปหรือ search เข้าไปที่ว่าอาสาสมัครสภากาชาดไทย
ค่ะ
นะครับก็จะมีแบบฟอร์มให้เราลงว่าชื่อนามสกุลอะไรอยู่ที่ไหนต้องการจะไปสอนหนังสือที่จังหวัดอะไรตัวเองมีคุณวุฒิมีอะไร
อืม
มีความพร้อมที่จะสอนได้ทันทีเลยหรือไม่ หรือว่าต้องการอบรมก่อนนะครับมีเบอร์โทรศัพท์นะครับให้กรอกลงไปแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสภากาชาดไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่มาจากสำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครสภากาชาดไทยซึ่งเขากระจายทำงานอยู่กับท่านนายกเหล่ากาชาดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดแล้วเนี่ยก็จะติดต่อไปนะครับไปพูดคุยกันแล้วก็ไปทำความเข้าใจเพื่อที่จะจัดทีมกันออกไปสอนหนังสือ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อย่างงี้ต้องมีคุณสมบัติพิเศษไหมคะสำหรับคุณครูที่จะต้องมาสอนว่าต้องยังไงต้องอยู่ภูมิลำเนาเดียวกันไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เอา อ๋อ แล้วแต่ความสะดวกของอาสาสมัครนะครับว่าสมมติเขาอยู่จังหวัดนี้ต้องการสอนที่จังหวัดนั้นก็ก็
อืม ค่ะ
แล้วแต่ความสะดวกของเขาเพราะว่าอาสาสมัครนี่ก็เรียนตรงๆเรายังไม่มีค่าตอบแทนหรือค่าใช้จ่ายเป็นจิตอาสาที่ต้องการเข้ามาช่วยเหลือลูกหลาน
ค่ะ อืม
ของคนที่อยู่ในประเทศให้มีความรู้ความเข้าใจภาษาไทยจริงๆเหมือนกับเป็นการทำบุญนะครับปกติเราทำบุญด้วยการใช้ทรัพย์สินเงินทองอ่าแต่เที่ยวนี้ใช้กำลังความรู้ความสามารถมาพัฒนาคนกับสภากาชาดไทยนะครับแล้วอาสาสมัครเนี่ยเมื่ออาสาสมัครมาทำงานแล้วเนี่ยเรามีการลงชั่วโมงทำงานให้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม อาจจะใช้เงินไปซื้ออะไรอย่างงี้ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้
ผ่านระบบแอปพลิเคชันพร้อมเพื่อเป็นอะไรครับเป็นผลงานจะได้เครื่องหมายตอบแทนของสภากาชาดไทยว่าท่านทำงานร่วมกับสภากาชาดไทยครบกี่ชั่วโมงกี่วันกี่เดือนกี่ปีเนี่ย ก็จะมีสิทธิ์ตามระเบียบของที่สภากาชาดไทยกำหนดไว้ว่าคนที่มาเป็นอาสาสมัครสภากาชาดไทยเรามีสิ่งตอบแทนให้แต่ไม่ได้เป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับอาจจะเป็นเครื่องหมายนะครับให้บางเป็นเป็นเหมือนกับเป็นที่ระลึกและเป็นขวัญกำลังใจให้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของการให้คุณงามความดี
ใช่ครับ
ที่เสียสละเรื่องของเวลาแล้วก็ให้องค์ความรู้แก่เด็ก เพื่อเป็นการติดอาวุธให้กับเรื่องของเด็กๆเนี่ยมีการศึกษาด้วยทีนี้หลายท่านอาจจะอยากทราบแล้วว่าอุ๊ยสนใจอยากจะเป็นครูอาสา
ครับ ใช่ครับ
การ train นี่ train นานไหมคะ กว่าจะออกมาได้เป็นครูจิตอาสาแบบนี้
ออกประมาณ ห้าวันถึง สิบวันครับ
ค่ะ อันนี้คือทำตามคู่มือเลย
ตามคู่มือเลยครับก็จะบอกว่าคู่มือนี้
อา
จะต้องทำยังไงเริ่มต้นนับหนึ่งนับสองนับสามทำยังไงบ้างนะครับจะมีรายละเอียดซึ่งทางฝ่ายวิชาการเราเนี่ยพร้อมที่จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดูแลแล้วก็ฝึกอบรมให้แล้วก็ดำเนินการให้ครับ
ค่ะ แล้วถ้าสนใจอยากจะสมัครสมัครที่ไหนได้ไหมคะ
ก็ส ช่องทางสมัครเมื่อกี้เรียนแล้วมีสองช่องทาง
อืม ออนไลน์ก่อนอืม
ออนไลน์หรือไปสมัครที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด
ค่ะ อืม
ท่านสะดวกออนไลน์ก็ลงทะเบียนออนไลน์แต่ถ้าท่านอยากจะไปพูดไปคุยกับเจ้าหน้าที่ของสภากาชาดไทยก่อนก็เดินไปที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับในวันและเวลาราชการเรายินดีต้อนรับแล้วก็เปิดให้กรอกใบสมัครหรือก็ลงทะเบียนได้เลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ จากที่ผ่านมาต้องบอกว่าสภากาชาดไทยเนี่ยเราทำมาตั้งแต่ปี หกสาม แล้ว และปีนี้ปี หกหก เนี่ยเราตั้งหวังว่าจะทำให้ครบ เจ็ดสิบหกจังหวัด
ใช่ครับ ตั้งแต่ปีหกสามเนี่ยเราเริ่มจากน้อยไปหามากนะครับเอา
ค่ะ อืม
จังหวัดที่เขามีความพร้อมคำว่ามีความพร้อมก็คือพร้อมทั้งตัวกรรมการสภากาชาดไทยพร้อมทั้งตัวอาสาสมัครพร้อมทั้งทางโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเนื่องจากงานนี้เริ่มต้นเราไม่ได้มีงบประมาณมากมายที่จะไปดำเนินการโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็เราก็ไป บทบาทหลักเนี่ยแน่นอนแล้วครับเป็นของกระทรวงศึกษาธิการงานนี้เราไปช่วยสอนเสริมช่วยกันในฐานะเป็นองค์กร
อืม
การกุศล
ค่ะ
ช่วยเหลือคนในประเทศไทยเราให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับภาษาไทยที่ถูกต้องนะครับเป็นการเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆแล้วก็ต่อยอดกันขึ้นไปครับ
อืม ค่ะ เนื่องจากเรามีการเดินทางมาหลายปีแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยได้รับเรื่องของโอกาสทางการศึกษาขนาดนี้ มีการเปรียบเทียบก่อนและหลังอย่างเห็นได้ชัดไหมคะ ก้าวกระโดดเรื่องของการศึกษาของน้อง
อ๋อ ปีหกสาม หกสี่เนี่ยแหละครับพอสอนเสร็จเมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วว่า
ๆค่ะ
กระทรวงศึกษาเนี่ยเขาจะมีการสอบเหมือนกับสอบวิชาเลขวิชาวิทยาศาสตร์นะครับเราก็จะประเมินติดตามไปว่าเดิมเนี่ยเราเอานักเรียนที่ไม่ผ่านการทดสอบการเรียนภาษาไทยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
พอเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากการฝึกอบรมการติวการสอนเสริมของอาสาสมัครเราเนี่ยเด็กเหล่านั้นเป็นยังไงที่ผ่านมาเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการเรียนการสอนหลังจากเรามีติวแล้วเนี่ยสามารถสอบผ่านภาษาไทยได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ถึงร้อยละสามสิบ
อืม
สี่สิบ นะครับถามว่าทำไมไม่ไม่ห้าสิบ
โอ้โฮ
หกสิบ
ค่ะ
ก็นี่มันเป็นการเริ่มต้นแล้วก็เนื่องจาก ความไม่พร้อมที่ตอนนั้นเรายังไม่มีคู่มือโดยตรง
ค่ะ
อาสาสมัครก็ยังไม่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 เต็ม
ค่ะ
ในขณะนี้เรามีทั้งคู่มือมีทั้งอาสาสมัครเรามั่นใจว่าในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเราก็จะไปสอนเสริมและก็จะได้ร่วมมือกับกระทรวงศึกษาร่วมมือกับผู้บริหารโรงเรียนต่างๆ
ค่ะ
ทั้งโรงเรียนสังกัดสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
อืม
โรงเรียนหรือว่าศูนย์การศึกษาของกรมการศึกษานอกโรงเรียนรวมทั้งโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยก็จะดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เรายกระดับเพื่อรองรับในเรื่องของปริมาณทั้งเด็กแล้วก็การศึกษาที่จะให้น้องๆด้วย
ใช่ครับ
ทีนี้หนึ่งเรื่องที่สำคัญปัญหาที่เกิดขึ้น คือต้องบอกว่าลงพื้นที่ไปเนี่ยอาจจะไปเจอทั้งเด็กๆที่เป็นชาติพันธุ์ทั้งแนวราบทั้งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วต้องบอกว่าแก้ไขมาโดยตลอดสำคัญที่สุดคืออะไรคะ
เวลาของนักเรียนนะครับอ่าพอนักเรียนบางคนเนี่ย
อืม
แม้ว่าคุณครูจะพร้อม
ค่ะ
เราจะมี หนังสือมีคู่มือไปสอนให้แต่นักเรียนหลายคนเนี่ยเป็นนักเรียนที่ฐานะคุณพ่อต้องกลับไปช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน
ค่ะ อืม
ปัญหาก็คือเดิมบางแห่งนี่โชคดีเราสามารถจัดกลุ่มนักเรียนได้
ค่ะ
แต่บางแห่งเนี่ยก็น่าเห็นใจทั้งฝ่ายนักเรียนทั้งฝ่ายคุณครูอาสาสมัครต้องไปสอนเสริมกันวันเสาร์อาทิตย์หรือต้องจัดจังหวะเวลาที่นักเรียนเนี่ยว่างจากการช่วยงานพ่อแม่อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบว่าหลังจากเรียนกับเราแล้วเนี่ยสอบผ่านร้อยละ
อืม
สามสิบ สี่สิบ
ค่ะ
บางส่วนไม่ผ่านก็เนี่ยครับเด็กที่ที่มีปัญหาพวกนี้ครับ
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่มที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยช้ากว่าเพื่อนๆ
ค่ะ
นะครับมีปัญหาด้านสุขภาพเรื่องการเรียนรู้ที่เป็นโรค แอล ดี พวกนี้
ค่ะ
พวกนี้ก็จะมีปัญหาซึ่งขณะนี้เรากำลังจะทำคู่มือหรือหาวิธีการช่วยเหลือเด็กที่มีปัญหาด้านสุขภาพด้านการเรียนรู้ทางสมองที่เรียกว่า แอล ดี เนี่ยอีกส่วนหนึ่งด้วยแต่จำนวนนี้ไม่มากไม่มากแต่เราก็ทำจะช่วยเขาให้สามารถเรียนรู้ไปได้พร้อมๆกันกับเด็กทั่วไปครับ
ค่ะ อืม ค่ะ คำถามสำคัญอีกอย่างหนึ่ง หลายท่านอาจจะคิดว่า โอ้โห ตอนนี้เนี่ยสภากาชาดไทยมีแผนงานที่ค่อนข้างรุกคืบพอสมควร ปีนี้ต้องให้ได้ เจ็ดสิบหก จังหวัด แต่หลายท่านคิดอีกว่าเด็กที่เราต้องมาเรียนพูดอ่านเขียนภาษาไทยเนี่ยอาจจะเป็นเด็กชาติพันธุ์อื่นๆที่อยู่ในจังหวัดนั้น คำถามคือเด็กไทยจริงๆ สัญชาติไทยจริงๆเนี่ยมีปัญหาตรงนี้เยอะแค่ไหนคะ
มีมากเหมือนกันไม่ได้แตกต่างกันครั้งแรกที่เริ่มต้นโครงการนี้เนี่ย
โอ้โห ค่ะ
ผมก็คิดว่าเนื่องจากผมรับราชการอยู่ชายแดนมาตลอดนึกว่าจะเป็นพวกที่กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ตามแนวชายแดน
ค่ะ อา
ปรากฏว่าเราลงพื้นที่จริงๆยกตัวอย่างเช่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปเจอเด็กเรียนจำนวนหลายคนที่ไม่ผ่านการทดสอบภาษาไทย
ที่เป็นคนไทยด้วย
ที่เป็นคนไทยก็อยู่อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีทีวีมีอินเทอร์เน็ตมี
อืม
ไวไฟ
ครบเลย
นะครับครบเลยหรืออย่างที่จังหวัดนครนายกนะครับขยับไปราชบุรีราชบุรีนี่มีทั้งในพื้นที่กับ
แต่ไม่ได้ ค่ะ อืม ค่ะ
พื้นที่ชายแดนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนี่ไม่ต้องพูดถึงตามแนวชายแดนนี่มีปัญหา
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเรามีทั้ง พื้นราบทั่วไปแล้วก็คนชายขอบครับที่มีปัญหาเรื่องการเรียนภาษาไทยครับ
อืม แล้วอย่างนี้เราจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนไหมคะ เพราะว่าพอเรามองเห็นปัญหาแล้วว่าเด็กไทยจริงๆไม่สามารถพูดอ่านเขียนได้
อ๋อทราบว่ากระทรวงศึกษาธิการเนี่ยขณะนี้เนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจก็ลงมาดูแลแก้ไขปัญหาอยู่แล้วด้วยของเราเนี่ยไปสอนเสริม
ค่ะ ค่ะ
บางเรื่องบางอย่างเนี่ยถ้าระบบราชการไม่สามารถที่จะดูแลได้เนี่ยสภากาชาดไทยไปสอนเสริมอย่างเช่นขณะนี้เราทำ
ค่ะ
ปกติเวลาไฟไหม้น้ำท่วมเนี่ยจะมีถุงยังชีพ
อา
เรื่องข้าวสารอาหารแห้งแต่ของเราเนี่ยทำเป็นถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเสริมปัญญาเยาวชน
ค่ะ อื ม
ในถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเนี่ยก็จะมีสมุดดินสอมีคู่มือมีแบบฝึกหัด
อืม
เขียนภาษาไทยหรือว่าหัดคัดลายมือภาษาไทยให้
ค่ะ
กับเด็กๆพวกนั้นนะครับนอกจากนั้นจะมีปากกายางลบดินสอนะครับอุปกรณ์การเขียนเนี่ยบรรจุอยู่ในถุงยังชีพเพื่อการศึกษาถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเนี่ยท่านนายกเหล่ากาชาดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยเดิมทีเรามีแต่ถุงยังชีพที่สำหรับใช้เวลา ไปเกิดน้ำท่วมไฟไหม้แต่เที่ยวนี้ท่านนายกก็พยายามเอางบประมาณของเหล่ากาชาดมาใช้เรื่องการศึกษาด้วยโดยแจกถุงยังชีพเพื่อการศึกษาไปคราวนี้ทยอยแจกไปหลายจังหวัดแล้วครับ
อา ค่ะ อืม ค่ะ ก็กำลังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องทีนี้เราต้องบอกว่าเราติดอาวุธพร้อมแล้ว
ครับ
ของมีแล้ว คนกำลังหา
ครับ
งบประมาณก็กำลังจะมีทีนี้ถ้ามีผู้ใจบุญคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่
ครับ
อยากจะสนับสนุนเรื่องของทั้งงบประมาณ สนับสนุนทั้งเรื่องของสิ่งของ หรือจะเป็นครูอาสา ติดต่อช่องทางอะไรอย่างไหนบ้าง แยกเป็นข้อๆได้เลยค่ะ
ก็ เรื่องงบประมาณนะครับก็ทำได้สองทางบริจาคโดยตรงที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดได้ทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือเข้าไปใน แอปพลิเคชันของ ของสภากาชาดไทย
ค่ะ
นะครับจะมีแอปพลิเคชันบอกเสร็จเรียบร้อยเลยว่า
อืม
มีความประสงค์ที่จะบริจาคเงินให้กับโครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูดอ่านเขียนภาษาไทย
ค่ะ
นะครับมี คิว อาร์ Code บริจาคได้ทันทีขอใบเสร็จได้นะครับไปลดภาษีรายได้บุคคลได้
อืม ค่ะ
สองเท่าเหมือนกับเราทำบุญบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือเรื่องงบประมาณขณะนี้กำลังเปิดอยู่นะครับส่วนเรื่องการรับสมัครอาสาสมัครก็เมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สมัครได้โดยตรงกับนายกเหล่ากาชาดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดหรือสมัครผ่านแอปพลิเคชันฟอร์มนะครับไปที่สำนักงานยุวกาชาดและอาสาสมัครกรอกไปตามที่มีรายละเอียดตามหัวข้อนะครับส่วนเรื่องอุปกรณ์การเรียนการสอนอันนี้ท่านอยู่ใกล้จังหวัดไหนหรือต้องการที่จะบริจาคให้จังหวัดไหนก็บอกมาเลยหรือจะมาบริจาคให้สภากาชาดไทยที่ส่วนกลางก็ได้
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
เข้าไปที่สำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาดหรือเข้าไปที่สำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยนะครับมีเจ้าที่คอยอำนวยความสะดวกบอกเลยว่าท่านจะบริจาคเป็นเครื่องเขียนแบบพิมพ์อุปกรณ์การศึกษาหรืออะไรบอกได้นะครับเราจะจัดให้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาไปส่งให้ถึงที่ถึงปลายทางที่ท่านต้องการที่จะบริจาคครับ
อืม ฟังแบบนี้ชัดแล้วนะคะคุณผู้ชม เพราะเรื่องของการบริจาคเนี่ย อันนี้เราต้องเน้นย้ำนิดนึง ไปติดต่อด้วยตัวเอง หรือเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน เพราะตอนนี้ต้องบอกว่า โอ้โห บางทีมิจฉาชีพใช้ช่องทางนี้ในการหลอกลวงประชาชน โทรศัพท์มาบอกบ้าง อันนี้เราไม่มีนะคะ ไม่มีแน่นอนเรื่องของการโทร
ครับ ไม่มีการโทรไปบอกเรื่องการผ่านแอปพลิเคชันหรือผ่าน
อืม ค่ะ
คิว อาร์ Code นะครับเมื่อเข้าไปเนี่ยก่อนที่จะกดตกลงเนี่ยต้องดูกันว่าผู้รับเนี่ยเป็นสภากาชาดไทยใช่ไหม
ค่ะ อื
นะครับถ้าเขาบอกระบุสภากาชาดไทยหรือสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยอันนี้ใช่แน่นอน
ม ค่ะ ค่ะ อ่าเพราะฉะนั้นบัญชีบุคคล
นะครับแต่ถ้าเป็นนายกเออไม่ใช่นายกนายขอแล้วก็มาใส่ตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการเป็นเลขาอะไรกันไม่ใช่ครับ
ค่ะ ห้ามโอนนะคะอันนี้อันนั้นคือปลอมแน่นอน
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะในเรื่องของการช่วยสนับสนุนต่างๆ เรื่องของการศึกษาเนี่ยบางทีคนโอ้โหอยากสนับสนุนเหลือเกิน แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าถูกหรือว่าผิดนะคะ ทีนี้คุณผู้ชมคะทิ้งท้ายแล้วในอนาคตต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยสภากาชาดไทยอย่างที่บอกคือสี่ภารกิจหลักๆ ที่ทำมาโดยตลอดช่วยเหลือเรื่องของมนุษยธรรมและตอนนี้เรื่องของการศึกษาอ่ะโลหิต
ครับด้านการแพทย์พยาบาล เรื่อง โลหิตนะครับเรื่องช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยและการพัฒนาคุณภาพชีวิต
อืม ค่ะและ ในอนาคตเราจะมีภารกิจอะไรช่วยเหลือเรื่องของมนุษยธรรมเพิ่มอีกไหมคะ
สี่ภารกิจ อ๋อเราคงดำเนินการอยู่ในสี่ภารกิจเพราะเป็นสิ่งที่
อืม
สภากาชาดไทยกำหนดขึ้นมากฎหมายก็กำหนดไว้นะครับเราคิดว่าสี่ภารกิจเนี่ยก็ครอบคลุมอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตเรื่องการดำรงชีวิตของมนุษย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะครับก็ก็ครอบคลุมอยู่ในในในสี่ประการนี้อยู่แล้วก็กะว่าจะทำสี่ประการเนี่ยให้ได้เต็มศักยภาพหรือให้มีประสิทธิภาพ
อืม ค่ะ
มากที่สุดนะครับเท่ากับกำลังคนกำลังงบประมาณที่เรามีอยู่ให้เต็มที่ก่อนนะครับ
ค่ะโหต้องบอกว่าจริงๆเป็นองค์กรที่เคียงคู่ประชาชนมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยในอนาคต
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปีหนึ่งร้อยสามสิบปีแล้วที่เรามีสภากาชาดไทย
ค่ะ
เดิมเราใช้ชื่อว่าสภาอุณาโลมแดงต่อมาก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นสภากาชาดไทยเนี่ยแหละครับ
อืม แล้วก็จะอยู่ไปตลอดเพื่อเคียงคู่ประชาชนนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะคะอนาคตเนี่ยปีนี้เจ็ดสิบหกจังหวัดค่ะโครงการนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเราจะทำให้ได้และที่สำคัญจะเป็นการผลักดันให้เยาวชนไทยเนี่ยสามารถพูดอ่านเขียนภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณคุณกฤษดาบุญราชค่ะผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทยด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับ